บอกเพื่อนขยับนิดนึงข้างหน้ามีบุญมีเจอกันเจ้าอุ้ยครับเจ้าอุ้ยโอ้โหใช้ตัวแท็กไว้ก่อนครับมารุยแฮรุน
สวยสวยเบิ้ลสวยสวย
รุยออกไปแล้วครับ อย่างเป็นลูกทุ่มของทางด้านทีมงานช่างเกียรติ XTNA ครับ
บอลพี่บอลเลยพี่บอลเลยพี่ รับบอลรับบอลหน่อย
กระทูมา จ่ายตัดมาที่ลองเจ๋ง เอ็กประทีป ก้องสุรินทร์โอ้โหดูนี่เปิดย้อนไปนิดหนึ่งครับแม่ ได้ทุ่มครับทีมงานช่างเกียรติครับ
หลังไปหลังไป
สุทธิพรออกมาที่กลาตาก แต่พลิกไปเองอาร์ก็จะแว่น กระชากไปโอ้โหแต่ลูกที่เจ้าขิงแถวบ้านเดียวกันด้วยเจ้าขิงกับเจ้าแว่นเจอกันละ อ้าวบุญมีไม่ออกด้วยครับ บุญมีจึกจึกจักเฮ้ยไปได้เฮ้ยบุญมี ล้มไหมล้มไหมล้มไหมต่อส้นให้ใครมาหน้า โอ้โหแล้วครับอาร์ครับดักได้ครับทีมงานช่างเกียรติ พักบอลมาที่กระตัก ค่อยๆลำเลียงขึ้นมา จ่ายให้กับมนัสอาร์กับมนัสได้พลิกแล้วครับมีพื้นที่ครับลูกนี้ล้อเข้าในเจ้าแว่นเน่งๆแต่ลูกนี้โอ้โหก็โดน เมคาเซฟไว้ได้ครับอาร์กับแฮลุนต้องลงมาต่ำเลยครับต้องลงมาล้วงบอลเองเลยครับพักบอลมาที่เต้สาธรเบิร์นมาที่แฮรุนอีกทียกมาที่เจ้าอาบ พลาดนะครับบารีโอ้จังหวะเจ้าแว่นและขยันด้วยแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหครับนี่
สวยพี่สวยสวย
โอ้ไปพลาดเองครับแม่ จังหวะคืนครับแล้วเจ้าแว่นเร็วอยู่แล้วด้วยครับ เราไม่เป็นไรครับมีสหายสายบุญครับ
สวยสวยพี่สวยสวย
สู้ต่อแล้วก็สู้ต่ออย่าไปท้ออย่าไปท้ออย่าไปถอยครับ เอาละครับไปกันต่อครับสำหรับทีมงานมิตรสหายสายบุญครับพักบอลมาที่ทางด้าน เจ้าคิง ออกมาที่ ก้องสุรินทร์ ก้องสุรินทร์เปิดมาเข้าในให้กับทางด้าน แฮรุน เต้สาธร บุญมี จ่ายไปติดเองครับบุญมีเสียแล้วครับอาร์ครับมาดีแว่น
ไปไปไป
โอ้แล้วพักเลยครับบุญมีครับ ทานน้ำเลยครับทานน้ำ ทานน้ำหรือทานเบียร์ดีครับ บน อาร์ครับตรงนี้ ออกมาที่เอ็กประทีป ถือมาที่ก้องสุรินทร์ ก้องสุรินทร์ยิงไกล